ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่ขยันเสิร์ฟความน่ารักแล้วก็หลายๆคลิปนะคะที่อยู่ด้วยกันให้เราได้เห็นกันอยู่ตลอดสำหรับสาวเอวากับ มายเมทเนท ค่ะแต่งานนี้ก็เหมือนว่าถูกจับตามองในเรื่องของความสัมพันธ์มาตลอดเช่นกันอย่างก่อนหน้านี้เองนะคะคนก็เข้ามาสงสัยว่าเอ๊ะคู่นี้ดูเหมือนว่าไม่ค่อยได้ลงคลิปคู่กันเลยหรือว่าเลิกกันแล้วหรือเปล่าก็ยังไม่มีคำตอบจากทั้งคู่นะคะแต่ว่าก่อนหน้านี้เองเนี่ยทางด้านพี่สาวของเอวาค่ะได้ออกมาเคลียร์ประเด็นนี้แทนน้องสาวว่าเรื่องนี้เนี่ยก็ไม่แน่ใจเลยเหมือนกันเพราะไม่เห็นตารางงานของน้องหรือว่า plan การลงคลิปค่ะเพราะทีมเนี่ยจะแยกกันแต่เขาก็ถ่ายอยู่ในสตูดิโอกันนั่นแหละแต่อาจจะคนละคลิปนะคะแล้วแต่ความเหมาะสมของคลิปมากกว่าแล้วเมื่อสามสัปดาห์ที่แล้วนะคะก็คือเอวาเนี่ยเข้าไปคอมเมนต์ใต้คลิปใน YouTube ช่อง MyMateNate ค่ะโดยก็เข้าไปให้กำลังใจแฟนหนุ่มแล้วก็ทีมงานนะคะซึ่งก็มีอยู่ประโยคนึงค่ะที่เอวาเนี่ยก็บอกว่าพี่เน็ตเดินทางเยอะมากๆเพื่อแฟนคลับหนูก็ยังเจอพี่เน็ตน้อยลงมากในช่วงสองเดือนค่ะเดินทางถ่ายคอนเทนต์แล้วยี่สิบกว่าวันก็เหมือนเป็นการยืนยันความสัมพันธ์นะคะว่าที่เห็นห่างๆกันไปเนี่ยเพราะว่าหนุ่มเน็ตนะคะเขาเดินทางไปถ่ายคอนเทนต์อะไรแบบนี้มากกว่าแต่ว่าล่าสุดค่ะมีช็อตที่เอวานะคะกับสาวเบสรักวนีคำสิงค่ะมีการลงคลิปคอนเทนต์ด้วยกันเหมือนเอวานะคะได้ไปใช้เวลากับเบสทั้งไปทำกิจกรรมต่างๆแล้วก็ไปทานข้าวด้วยกันแถมยังนอนค้างคืนด้วยกันด้วยนะคะซึ่งเบสก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีคนเนี่ยมาดูซีรีส์เป็นเพื่อนค่ะซึ่งก็เป็นการใช้เวลาที่น่ารักมากๆนะคะสำหรับสองสาวงานนี้เหล่าแฟนคลับก็คือเข้ามาชื่นชมความน่ารักค่ะของสองสาวแต่งานนี้ก็ดูเหมือนว่ามีบางส่วนนะคะที่เข้ามาคอมเมนต์ไปถึงหนุ่มเน็ตด้วยเหมือนกันอย่างเช่นที่บอกเลยว่าหลังๆเนี่ยมีคลิปออกมาที่เอวาไปไหนมาไหนคนเดียวมันยิ่งทำให้เชื่อได้เลยว่าเน็ตกับเอวาห่างกันจริงๆบางก็เข้ามาถามตรงๆนะคะว่าพี่เอวาได้เลิกกับพี่เน็ตไหมบางคนค่ะถามในเชิงเดียวกันนะคะว่าเลิกกันแล้วหรือเปล่าไม่ค่อยออกไปเที่ยวหรือว่าออกคลิปด้วยกันเลยพี่เอวาครับทำไมช่วงนี้ไม่ค่อยเห็นพี่เน็ตในช่องของพี่เอวาเลยขออนุญาตถามนะครับสตอรี่ไม่เห็นลงกับพี่เน็ตเลยพี่เน็ตก็ไม่เห็นลงกับพี่เอวาเลยกลัวทะเลาะกันกลัวมีเรื่องอะไรสักอย่างและก็มีคอมเมนต์หนึ่งนะคะจากชาวเน็ตเนี่ยที่เข้ามาเหมือนคอนเฟิร์มเลยว่าทั้งคู่น่าจะห่างกันแล้วจริงๆตั้งแต่คลิปกราบพ่อแม่ร้องไห้รวมถึงคำสอนของพ่อแม่ในวันนั้นและสตอรี่เอวาการไปไหนมาไหนคนเดียวเขาคงไม่อยากพูดแต่ไม่เป็นไรเป็นกำลังใจแล้วก็เป็น เอฟ ซี ของทั้งคู่เสมอค่ะและนี่ก็คือคอมเมนต์นะคะจากบรรดาแฟนคลับและชาวเน็ตที่เข้ามาจับสังเกตถึงความสัมพันธ์ของคู่นี้นั่นเองค่ะบอกเลยว่าตั้งแต่คบกันก็มีข่าวลือมาตลอดนะคะว่าคู่นี้เนี่ยห่างกันหรือเปล่าหรือว่าเลิกกันไหม แต่ใดๆแล้วนะคะ ทั้งคู่เนี่ยก็คือยังหวานกันอยู่ตลอด ซึ่งในช่วงนี้นะคะ ก็เหมือนว่าจะถูกจับตามองเป็นพิเศษค่ะถึงความสัมพันธ์ เพราะก่อนหน้านั้นตอนที่หนุ่มเน็ตนะคะออกมาไลฟ์ก็ไม่ได้มีการพูดถึงสาวเอวา ถึงแม้ว่าจะมีหลายๆคนเข้ามาคอมเมนต์ถามก็ตามค่ะ เอาเป็นว่าในเรื่องของความสัมพันธ์ของเน็ตกับเอวาจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวก็คงต้องมารอฟังจากปากของทั้งคู่กันเองดีกว่าค่ะ เชื่อว่าถ้าทั้งคู่พร้อมนะคะ ก็คงจะออกมาบอกด้วยตัวเอง